สวัสดีครับผม นายภูริวัตร ชินภาสจากคณะวิศวกรรมศาสตร์ ชั้นปีที่2สาขายานยนต์ไฟฟ้านะครับ วันนี้จะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับ เรื่องที่น่าประทับใจเกี่ยวกับคุณแม่นะครับผม ก็คือเริ่มแรกนะครับตั้งแต่เด็กๆแม่นี่ก็ คอย support ผมมาตั้งแต่เด็กแล้วนะครับจนเรียน เรื่องการเงินอะไรต่างๆแม่นี่ตามใจผมมากครับ จนมาอยู่ช่วงหนึ่งผมรู้นึกคิดว่าแม่เนี่ย ทำงานเพื่อผมหนักมากคือช่วง จะขึ้นมหาลัย ตอนแรกก็ ไม่ค่อยได้คุยกันครับว่าจะไปที่ไหนยังไงจะเข้ามหาลัยอะไร จากนั้นก็ได้ยื่นมาที่นี่นะครับมมส แล้วก็ได้ผ่านบทสัมภาษณ์มา หลายครั้ง ก็ยื่นหลายที่นะครับแต่เลือกที่นี่สุดท้ายก็มาที่ คณะวิศวกรรมศาสตร์ครับแต่ผมติดประมาณหลายวันแต่ไม่ได้บอกแม่นะครับ จนมาวันหนึ่งแม่ได้ถามว่า จะเรียนต่อที่ไหนหรืออะไรยังไงดี ก็ค่อยได้บอกไปนะครับว่าติดที่นี่แล้วได้เลือกที่นี่แล้วแล้วก็ว่า มั่นใจแล้วว่าจะมาที่นี่นะครับ แม่ก็บอกโอเคที่เหลือแบบ แม่ก็คอย support สนับสนุนทุกอย่างทั้งค่าเทอม แล้วก็ เรื่องการเงินนะครับ จนได้เข้ามาช่วงแรกที่ใช้แบบตังค์ที่บ้านหนักมากตอนที่เข้ามาใหม่ช่วงปีหนึ่ง รู้สึกว่า เป็นตอนที่เปลืองที่สุดในชีวิตผมนะครับ มาถึงก็มีค่าใช้จ่ายต่างๆแพงมากแต่แม่ก็แบบ support เราทุกอย่าง ไม่ขาดตกบกพร่องอะไรเลย จนเรียนมาได้สักพักหนึ่ง รู้สึกว่า เหนื่อยนะครับมันก็เรียนยากเพราะว่ามันเป็นสาขาที่แบบ คำนวณแล้วก็ การแข่งขันสูงครับในสาขาวิศวกรรม ก็บ่นให้แม่ฟังแม่ก็ คอยให้กำลังใจอยู่เสมอนะครับเกี่ยวกับเรื่องการเรียน แม่ก็ถามชอบถามอยู่บ่อยๆว่า เป็นไงบ้าง หรือว่า สบายดีไหมเรียนโอเคไหมนี่ก็แบบ ก็ไม่โอเคหรอกครับแต่ก็บอกแม่ไปว่าโอเคเพราะว่า เราก็เหนื่อยแต่เราต้องทำเพราะว่าเราเลือกมาที่จะมาเรียนที่นี่แล้ว แล้วจากนั้นก็ เรียนมาสอบ มาเจอสอบครั้งแรกในชีวิตมหาลัยผมนะครับ รู้สึกว่า ต้องเตรียมตัวหนักมากยากมากนะครับ แบบ ไม่เคยเจอในชีวิต มัธยมมาก่อนในชีวิตมหาลัยนี้แบบแตกต่างกันมาก จนผมแบบเครียดช่วงหนึ่ง แล้วก็ ค่อยๆได้อ่านหนังสือไปแม่ก็ถามว่าเป็นไงนี่แบบไม่ได้บอกว่าเป็นอะไรก็บอกว่าสบายดีจน ผ่านสอบครั้งแรกไปได้นะครับแต่คะแนนที่ออกมานี่ก็ ไม่ได้เยอะอะไรก็ ถือว่าน้อยนะครับ บางวิชา ในวิชาหลักของสาขาอะไรอย่างนี้ จากนั้นก็เรียนมาเรื่อยๆ เรื่องการเงินค่าน้ำค่าไฟค่าห้องแม่นี่ก็ support ผมตลอด จนมาถึงสอบ ปลายภาค มีวิชาหนึ่งที่ผมหนักใจมากคือวิชาฟิสิกส์ครับ แบบ เรียนนี่ไม่ค่อยเข้าใจเลย ก็บอกแม่ว่า เฮ้ยวิชานี้ยากนะเป็นยังไงยังไงผมก็แบบ พยายามเล่าให้แกฟังนะครับว่ามันเป็นยังไง แต่ตอนนั้นก็ไม่คิดว่าจะแบบ แย่ถึงขั้นไหนก็ยังไม่ได้บอกแค่บอกว่าวิชานี้มันยากมาก จนมาถึงสอบปลายภาคนะครับแต่แบบตอนนั้นในหัวแบบ ไม่ค่อยมีอะไรเลยแบบวิชาอื่นก็ต้องอ่านฟิสิกส์ก็ต้องเอา คือแบบวิชานี้แบบ แล้วเราก็แบบผ่าน ปลายภาคไป ปิดเทอมตอนเกรดใกล้ออก แสดงสรุปมาว่าแบบวิชานี้ผมทำคะแนนออกมาได้ ไม่ได้เลยครับแย่มาก ก็แบบ โทรไปปรึกษาแม่นะว่าแบบเป็นอย่างนี้อย่างนี้แบบไม่ได้เลยวิชานี้แม่ก็แบบเออ งั้นเทอมหน้าเอาใหม่ ต้องตั้งใจกว่านี้แต่แม่ไม่บ่นผมสักคำแม่ก็ให้กำลังใจผมตลอด ผมเลยรู้สึกว่านี่เป็นเรื่องที่น่าประทับใจในชีวิตผมที่มีแบบ แม่นี้ในชีวิตครับ แล้วหลังจากนั้นก็มาถึงเทอมที่2ในชีวิตมหาลัยของผมก็ ค่อนข้างผ่านมันเป็นยังไง แต่ตอนนั้นก็ไม่คิดว่าจะแบบ แย่ถึงขั้นไหนก็ยังไม่ได้บอกแค่บอกว่าวิชานี้มันยากมาก จนมาถึงสอบปลายภาคนะครับแต่แบบตอนนั้นในหัวแบบ ไม่ค่อยมีอะไรเลยแบบวิชาอื่นก็ต้องอ่านฟิสิกส์ก็ต้องเอา คือแบบวิชานี้แบบ แล้วเราก็แบบผ่าน ปลายภาคไป ปิดเทอมตอนเกรดใกล้ออก แสดงสรุปมาว่าแบบวิชานี้ผมทำคะแนนออกมาได้ ไม่ได้เลยครับแย่มาก ก็แบบ โทรไปปรึกษาแม่นะว่าแบบเป็นอย่างนี้อย่างนี้แบบไม่ได้เลยวิชานี้แม่ก็แบบเออ งั้นเทอมหน้าเอาใหม่ ต้องตั้งใจกว่านี้แต่แม่ไม่บ่นผมสักคำแม่ก็ให้กำลังใจผมตลอด ผมเลยรู้สึกว่านี่เป็นเรื่องที่น่าประทับใจในชีวิตผมที่มีแบบ แม่นี้ในชีวิตครับ แล้วหลังจากนั้นก็มาถึงเทอมที่2ในชีวิตมหาลัยของผมก็ ค่อนข้างผ่านมาได้แต่ก็ลำบากเอาเรื่องครับ ก็ จากนั้นมาเรื่อยๆก็เรียนก็กลางๆครับผมเป็นคนที่เรียนไม่ได้เก่งอะไรมาก จากนั้นก็ คุยกับแม่ว่าแบบแม่ก็บอกว่า ถ้าเรียนนี่ต้องตั้งใจขึ้นแล้วนะเพราะแบบอะไรยังไงนี่มันเริ่ม เรื่องตังค์เรื่องอะไรนี่บางทีก็ เริ่มขัดข้องบ้างนะครับเพราะแบบ ผมมาอยู่ที่นี่เริ่มชินก็เริ่มใช้ตังค์เปลืองขึ้นอันนี้แบบ แม่ก็เริ่มมีพูดบ้างแล้ว เรื่องเกี่ยวกับการใช้ตังค์ แล้วผมก็แบบ ก็พยายามปรับปรุงตัวจนมาถึงชีวิตปี2ขึ้นมาเทอมแรกผมเลยรู้สึกว่า เรื่องการเงินเรื่อง กำลังใจอะไรต่างๆแม่ให้มานี่ผมเลยเป็นรู้สึกว่าเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่ประทับใจในชีวิตผมครับ แล้วก็ จนถึงตอนนี้ รู้สึกดีมากและอยากขอบคุณนะครับ แค่นี้ครับผมขอบคุณครับ